สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเน้นนะคะ วันนี้ก็มาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ มาที่วัดเดินบาง
เดิมบาง
เดิมบางนะคะ มีพระ
เอ่อมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อปู่ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ดำหน้าทอง
ปู่ท้าวเวสสุวรรณหน้าทององค์หน้าทอง
ครับที่เขามาขอ
ใช่ค่ะ
เอ่อ
คือคนมาเยอะมากเลยนะคะ
รางวัลการการงานอะไรเงี้ยสำเร็จกันเต็มเลยนะครับก็มีที่เนี่ยครับที่เขามาขอกันนะครับพอดีผมมาที่ เอ่อวัด เขาดินก็เลยเลยมาที่นี่ด้วยมีโอกาสได้มาจริงๆแล้วนะครับ นั่นนะครับที่เขากำลังไหว้กันนะ เออปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ดำหน้าทองเห็นไหมชัดเจนเลยครับ อ่ะ แล้วไม่ได้ใส่นั่นเหรอ ภาพโดยรวมนะครับ พอดีมีฝุ่นเยอะเขาก็เลย สาดน้ำ บนเรือนั้นก็จะมี เขียนฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขียนฝ่ามือแล้วก็มีทำสังฆทานอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับโดยรวมจะเป็นอย่างนั้น ครับเนี่ยครับ
ที่มีบัตรคิวมานี่เลยฮะ
ครับ
มาเข้าแถวเลยครับมามามา เดินเข้ามาเลยครับ
องค์ดำหน้าทองเนี่ยฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดไมค์ลำโพงออกมาขนาดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาโยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะขอบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ เทพหน้าทอง วันนี้ข้าพเจ้า ในกล้อง และน้องหอมได้มากราบไหว้ที่ท่านที่วัดเดิมบาง เพื่อเป็นสิริมงคลอยู่มันซูมอยู่หอมต้องถอดรองเท้าหอม ถอดรองเท้า เขาถอดกัน เขาถอดรองเท้ากันเราต้องถอดด้วย เอาหอมมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ เนี่ยหน้าทอง ตรงนี้อ่ะโอเค ยืนเลย โอเค พอแล้ว
สาม สี่ อ่ะทีนี้ก็ต่อท้ายทีละสี่ท่าน ท่านที่มีบัตรคิวแล้วกรุณายื่นบัตรคิวของท่านให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนท่านพระครูจะเจิมรถ นะครับท่านต้องรอนะครับสิบหกนาฬิกา นะครับท่านพระครูจะลงมาเจิมรถ นะครับส่วนท่านใดที่มีบัตรคิวอยู่ในมือแล้วกรุณาขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับตอนนี้ท่านพระครูนะครับพักสิบนาที นะครับ นั่งเลยครับ เอาเสื้อมาให้พี่คนนี้ด้วยตัวหนึ่ง นะครับขออธิบายให้ฟัง เสื้อคลุมเสื้อคลุม นะครับขออธิบายนะครับเบื้องต้นนะครับท่านใดที่มาถึงที่นี่แล้วยกพานครูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้ท่านนะครับยืนที่โต๊ะท่านพระครูนะครับท่านยืนชิดขอบโต๊ะนะครับใช้การโน้มตัวไปข้างหน้านะครับแบฝ่ามือกว้างๆไม่ดันโต๊ะนะครับไม่ดันโต๊ะไม่ห่อมือนะครับ นะครับแบฝ่ามือกว้างๆนะครับวางไว้สุดขอบโต๊ะนะครับแขนศอกไม่ต้องลงไปที่โต๊ะนะครับใช้การโน้มตัว นะครับไปข้างหน้า
เข้าไปลึกเกินไปหรือเปล่ามองไม่เห็นเลขหรือเปล่า
นะครับใช้การโน้มตัวไปข้างหน้าท่านใดที่มาเป็นครั้งแรกยกมือขึ้นครับ โอ้ทุกคนเลย จำนะครับยื่นแค่ฝ่ามือเดียวนะ ห้ามยื่นสองฝ่ามือเด็ดขาดนะครับไม่ได้ยื่นแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้น แล้วนะครับเมื่อเสกเรียบร้อยในราคาเท่าไหร่ระยะเวลากี่เดือนเมื่อท่านขายได้แล้วท่านจะเจียดปัจจัยส่วนหนึ่งนำนางรำมารำถวายกับท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำที่ที่ขายหนึ่งล้านบาทขึ้นไปให้บนเก้านางขึ้นไปนะครับที่ที่ขายต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทให้บนห้านางขึ้นไป นางรำนี้ต้องเป็นคนเป็นๆนะครับไม่ใช่ตุ๊กตานางรำนะครับอันนี้จบเรื่องโฉนดการขาย นะครับ โทรศัพท์หล่นเลย นะครับต่อมานะครับ
ร้อนมาก ตอนนี้เลขออกมาสองตัวนะครับ เก้าเจ็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากดูคลิปจนจบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ